สวัสดีครับ หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อบ่อพันขัน แล้วก็นึกถึงภาพบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เล็ก ๆ บ่อเดียว แต่เชื่อไหมครับว่านั่นเป็นแค่ส่วนเล็ก ๆ เท่านั้นเอง วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจให้ลึกกว่านั้นครับเพราะที่นี่เนี่ยซ่อนเรื่องราวไว้เยอะแยะมากมาย เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้เลย
เคยเป็นกันไหมครับ เวลาจะวางแผนเที่ยวกันทั้งครอบครัวใหญ่ ๆ ที่มีตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่า ไปจนถึงหลานตัวเล็ก ๆ โอ้โห มันเป็นอะไรที่ท้าทายมากเลยนะครับ
ใช่เลยครับ เพราะว่าอะไรที่ผู้ใหญ่ชอบ เด็กๆ ก็อาจจะเบื่อใช่ไหมครับ ส่วนที่ที่เด็กๆ ชอบเนี่ย ผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่อินด้วย สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนแพลนกันวุ่นวาย แต่เดี๋ยวก่อนครับ ที่บ่อพันขันแห่งนี้เนี่ย กลับมีคำตอบที่น่าทึ่งสำหรับทุกคนเลยละครับ
เอาละครับ และนี่คือเส้นทางการเดินทางที่เราจะไปสำรวจพร้อม ๆ กันในวันนี้ เราจะเริ่มจากตำนานที่ทุกคนรู้จักกันดี และไปดูกันว่ามีอะไรซ่อนอยู่อีกบ้าง จากนั้นเราจะย้อนอดีตไปดูประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากๆของที่นี่ และปิดท้ายด้วยการไปดูอนาคตที่น่าทึ่งของบ่อพันขันกันครับ
มาครับ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันเลยดีกว่า ตำนานของบ่อน้ำอันโด่งดังนี่เอง
ชื่อบ่อพันขันเนี่ยนะครับ ที่มาที่ไปก็ตรงตัวเลย คือมาจากบ่อน้ำจืดธรรมชาติที่น้ำผุดขึ้นมาตลอดเวลาเลยครับ ไม่ว่าจะตักออกไปกี่พันขัน น้ำก็ไม่เคยแห้งเลย ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเขาจะเรียกกันติดปากว่าน้ำส่างครกนะครับ เพราะว่ารูปทรงของบ่อมันดูคล้ายๆ ครกตำข้าวสมัยก่อนนั่นเองครับ
และที่พีคที่สุดเลยนะครับก็คือตำนานที่เขาเล่าต่อๆกันมา เขาว่ากันว่าพระโมคคัลลานะเนี่ยท่านได้อธิษฐานจิต จนจีวรของท่านกลายเป็นแผ่นหินทราย ที่มีลายเป็นตารางตารางแบบที่เราเห็นกันนี่แหละครับ แล้วก็เกิดรอยแยกที่น้ำจืดผุดขึ้นมา เพื่อช่วยชาวบ้านที่ตอนนั้นกำลังขาดแคลนน้ำดื่มกันอย่างหนักเลย แต่ถ้าการมาเที่ยวของเราจบลงแค่ที่บ่อน้ำเล็กๆ บ่อนี้บ่อเดียว บอกเลยครับว่าเราได้พลาดเรื่องราวที่แท้จริงทั้งหมดไปแล้ว เพราะนี่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองครับ
เอาละครับ จากบ่อน้ำแค่บ่อเดียว ทีนี้เราจะขยายมุมมองให้กว้างขึ้น ไปสำรวจดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบๆกันบ้างครับ
ต้องบอกว่าที่นี่เป็นศูนย์รวมความศรัทธาที่หลากหลายมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์พญานาคคู่ที่สร้างขึ้นจากแรงศรัทธาและเงินบริจาคของคนในชุมชน หรือจะเป็นเจ้าปู่ผานภูวง ซึ่งเป็นดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าเป็นผู้พิทักษ์ผืนดินและบ่อเกลือของที่นี่ แล้วก็ยังมีพิธีกรรมโบราณอย่างเลี้ยงลง เพื่อขออนุญาตเริ่มทำเกลือ และเลี้ยงขึ้นเมื่อจบฤดูกาล ทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะครับ ระหว่างวิถีชีวิต เศรษฐกิจ แล้วก็ความเชื่อของคนที่นี่ นอกจากเรื่องความเชื่อแล้วนะครับ ธรรมชาติที่นี่ก็สวยงามไม่แพ้ที่ไหนเลย คือพอเข้าช่วงฤดูหนาวเนี่ย ผืนน้ำจะกลายร่างเป็นทะเลบัวแดงที่บานสะพรั่งสวยมากๆ ส่วนที่ฝายวังแซวก็จะคึกคักเป็นพิเศษเลยครับ เต็มไปด้วยวิถีประมงพื้นบ้าน แล้วก็ยังมีปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าทึ่งให้เราได้ดูกันด้วย
และนี่คืออีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของที่เลยครับ คือภาพของกุ้งฝอยนับพันนับหมื่นตัว ที่พากันเดินทวนกระแสน้ำข้ามสันฝายขึ้นไปเพื่อวางไข่ โห มันเป็นภาพที่หาดูได้ยากจริง ๆ นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยืนยันถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติที่นี่ได้เป็นอย่างดีเลย
เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาขุดลึกลงไปในชั้นของประวัติศาสตร์กันบ้างดีกว่า เพราะที่นี่ไม่ได้มีแค่ตำนานนะครับ แต่มีรากเหง้าทางอารยธรรมที่สามารถย้อนกลับไปได้ไกลถึง 3,000 ปีเลยทีเดียว เรื่องราวของบ่อพันขันเนี่ยถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์หลายยุคหลายสมัยเลยครับ เริ่มตั้งแต่การเป็นชุมชนในยุคสำริดตอนปลาย เวลาผ่านไปจนถึงปี 1884 ก็มีนักสำรวจชาวฝรั่งเศสมาเจอเข้า แล้วก็บันทึกไว้ว่าที่นี่เป็นแหล่งเกลือที่ใหญ่มากๆ ต่อมาในปี 1940 ก็มีการบันทึกภาพอุตสาหกรรมการทำเกลือขนาดใหญ่เอาไว้ และล่าสุดเลยครับ ในปี 1970 ก็มีการค้นพบโบราณวัตถุชิ้นสำคัญในบริเวณที่ชาวบ้านเรียกกันว่าขุมฝรั่งครับ ร่องรอยของอดีตพวกนี้ ทุกวันนี้เรายังคงเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งหินตัด ที่เขาเอาหินจากที่นี่ไปสร้างปราสาทกู่กาสิง หรือที่เรียกว่าขุมฝรั่ง ซึ่งเป็นจุดที่เขาไปขุดเจอภาชนะดินเผาโบราณ และที่สำคัญคือโนนน้อยครับ มันคือเนินดินที่เกิดจากการทำเกลือมาเป็นร้อยเป็นพันปี จนกลายเป็นภูมิทัศน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ไปเลย และตอนนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่า อดีตที่มันยาวนานขนาดนี้กำลังหล่อเลี้ยงอนาคตของชุมชนที่นี่ได้อย่างไร น่าสนใจมากๆครับ และนี่คือเรื่องราวของการพลิกฟื้นที่ผมว่ามันน่าทึ่งมากๆนะครับ คือในอดีตเนี่ยดินที่เหลือจากการต้มเกลือ เขาก็จะเอาไปทิ้งๆรวมกันไว้จนกลายเป็นเนินดินที่เรียกว่าโหนนน้อยใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันชุมชนเขาไปค้นพบว่าดินพวกนั้นน่ะมันอุดมสมบูรณ์มากๆเลย เขาก็เลยเปลี่ยนมันให้กลายเป็นแปลงปลูกสมุนไพรออร์แกนิก อย่างเช่นขมิ้นชัน แล้วก็นำผลผลิตที่ได้มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ โอ้โห นี่คือการสร้างเศรษฐกิจที่ยั่งยืนจากมรดกของบรรพบุรุษอย่างแท้จริงเลยครับ ดังนั้น อนาคตของบ่อพันขันในวันนี้จึงตั้งอยู่บน3เสาหลักที่แข็งแกร่งมากๆครับ นั่นก็คือ การท่องเที่ยวโดยชุมชน ผลิตภัณฑ์สุขภาพที่มาจากภูมิปัญญาท้องถิ่น และการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม ซึ่งทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันแล้วก็ส่งเสริมกันและกันอย่างลงตัวเลยครับ
เห็นไหมครับว่า บ่อพันขันเนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่มันคือเรื่องราวที่มีชีวิตครับ เป็นเรื่องราวของศรัทธา ความอดทน และการปรับตัวเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
และนี่คือคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันนะครับว่า เอ๊ะ แล้วมันยังมีเรื่องราวอะไรอีกบ้างที่ซ่อนอยู่ในสถานที่ที่เราคิดว่าเรารู้จักมันดีแล้ว บางทีนะครับ เรื่องราวที่น่ามหัศจรรย์ที่สุด อาจจะกำลังรอการค้นพบอยู่ใกล้ๆ ตัวเรานี่เองก็ได้